สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปลูกหอมแดงโดยใช้น้ำนะครับ ก็คือหอมแดงที่เหลือใช้ในครัวเรือนของเรานี่แหละครับที่เรารับประทานไม่หมดดีกว่าจะเอาไปทิ้งนะครับ ก็มาใช้กับกล่องอาหารที่เราจะทิ้งแล้วนะครับ นี่ก็คือ กล่องเค้กนั่นเองนะครับ นำส่วนทางด้านฐานนะครับ หงายขึ้นนะครับ แล้วก็นำมาเจาะรูให้มีขนาดพอเหมาะนะครับ ให้มีระยะห่างด้วยนะครับเผื่อเวลางอกใบออกมานะครับ คัดหอมแดงที่มีขนาดพอเหมาะกับรูมานะครับ กับหลุมที่เราเจาะไว้นำส่วนด้านบนนะครับ ใช้มีดตัดออกนะครับ และนำส่วนด้านล่างที่เป็นรากนะครับ ลงไปในหลุม แล้วเติมน้ำให้เต็มนะครับ เต็มเท่ากับฝาเลยนะครับ เพื่อจะได้งอกรากออกมาใหม่ เพื่อจะได้ผลิตใบออกมาให้เรารับประทานวิธีการนี้นะครับ เป็นวิธีการทำเพื่อรับประทานใบเท่านั้นนะครับ แล้วก็เราก็สามารถตัดได้หลายครั้งนะครับ นำไปวางที่ที่เราต้องการนะครับ ในขวดนั้นก็ระยะเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ รออีกสักเล็กน้อยก็สามารถนำไปรับประทานได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการดีๆที่นำไปใช้ได้ในครัวเรือนนะครับ ขอบคุณครับ